กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ Channel Promotion Ford by JiBJiB ค่ะ สวัสดีค่ะจิ๊บค่ะ ที่ปรึกษาการขายรถยนต์ Ford ค่ะ จิ๊บเชื่อว่าหลาย ๆ คนนะคะกำลังมองหากระบะแคปค่ะที่คุ้มค่าคุ้มราคา แล้วก็ดูรุ่นนี้อยู่ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะเห็นกับรถที่แต่งออกมาแล้วนะคะ ยังไม่เห็นรถเดิม ๆ เลยที่ออกมาจากโรงงานเป็นยังไง เขาหล่อขนาดไหนเท่ขนาดไหน แล้วจำเป็นที่จะต้องแต่งไหมเดี๋ยวจิ๊บจะพามาดูกันค่ะกับรุ่นนี้เลย Ford Ranger XL Plus Sport คันนี้ค่ะ ซึ่งคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ ขนาด สองจุดสอง ลิตรนะคะ ทำงานร่วมกับเกียร์ธรรมดาค่ะ หก สปีด แรงม้าสูงสุดของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรค่ะ จากด้านหน้านะคะที่เห็นกันเนาะ กระจังหน้าทำการเปลี่ยนปรับมาให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นกระจังหน้าทรงสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ แล้วก็เป็นแนวของ Black High Gloss นะคะ ซึ่งเป็นเงานะคะ ด้านข้างตรงนี้จะมีลักษณะเหมือนกับตะข่าย ตรงกลางเนี่ยจะเหมือนกับรังผึ้งนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ของ Ford ขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Ford เลยของแบรนด์นี้เลย ด้านบนค่ะมีคำว่า Ranger นะคะ ในส่วนของด้านบนกระจัง ไฟหน้าค่ะเป็น Multi Reflector นะคะ ซึ่งเป็นแบบฮาโลเจน ที่สำคัญเนี่ยรถคันนี้ค่ะ ด้านในฝากระโปรงค่ะเป็นโช้คด้วยนะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณผู้หญิงหรือว่าคุณผู้ชายก็แล้วแต่ที่ต้องการเปิดฝากระโปรงนะคะ มันไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแล้วนะ เปิดง่ายมากๆ เพราะว่าเขามีโช้คในช่วยในเรื่องของการผ่อนแรงนะคะ เครื่องยนต์ถูกวางมาสูงหมดเลยนะคะ แล้วก็ทำให้สามารถทำให้รถคันนี้เนี่ยสามารถลุยน้ำได้ถึง แปดสิบ เซน สำหรับ X XL Plus Sport คันนี้นะคะ มาพร้อมกับ ล้อแม็กค่ะ ขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ยาง Bridgestone ซีรีส์ของยางจะอยู่ที่ สอง หก ห้า หก ห้า อาร์ สิบเจ็ด ค่ะ ล้อแม็กเป็นขอบ สิบเจ็ด นิ้วสีดำ ซึ่งจะเข้ากันดีมากๆเลย ดูเท่แล้วก็ดูทันสมัย เข้ากับแก้มด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างนะคะ แล้วก็มือเปิดประตูพร้อมกับบันไดข้างด้วย ซึ่งบันไดข้างอันนี้เนี่ยมีขนาดใหญ่มาก ทำให้ใช้งานขึ้นลงรถได้สะดวกมากๆนะคะ แล้วก็รับน้ำหนักได้เยอะ อ่า ทีนี้เดี๋ยวมาดูด้านหลัง ด้านหลัง <laughs> ไม่ใช่รอเรือเนาะ ด้านหลังของตัวรถกันค่ะ ด้านหลังของตัวรถรุ่นนี้นะคะสำหรับ XL Plus ค่ะ ก็จะมีกันชนท้ายมาจากโรงงานให้เลยนะคะ เป็นสี Black High Gloss เช่นเดียวกันค่ะ เข้ากันกับมือเปิดประตูนะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์คำว่า Sport แล้วก็ Ranger ที่ฝากระบะท้ายให้พร้อมกับโลโก้ของ Ford ขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Ford อย่างที่เราบอกไปแล้วเนาะ พื้นกระบะข้างในค่ะ ลึกถึง ห้าร้อยสิบเอ็ด มิลลิเมตร แล้วก็ช่วงล่างค่ะแข็งแกร่งมาก สามารถบรรทุกหนักได้ถึง หนึ่งจุดสาม ตัน โดยที่ไม่ต้องดัดแปลงอะไรเลยนะคะ แล้วก็ยังมีเทคโนโลยีขั้นสูงค่ะ ที่เชื่อมกระบะกับตัวรถกับเทคโนโลยีที่เรียกว่า Smart Mount นะคะ ที่ทำให้ น้ำหนักในการบรรทุกอะค่ะ เวลาบรรทุกเนี่ยกระจายตั้งแต่หัวกระบะยันท้ายกระบะเท่าเทียมกันหมดเลย เดี๋ยวจิ๊บจะพาไปดูข้างในกัน มา รถคันนี้นะคะมีระบบเบรก เอ บี เอส พร้อมระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นแคปค่ะที่เปิดได้ด้วยนะคะ เดี๋ยว ขึ้นมาดูข้างในกันดีกว่า ตามเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะเรามาอยู่ภายในของรถ Ranger นะคะ XL+ Sport แล้ว ภายในกว้างมากๆค่ะ แล้วก็เบาะเนี่ยเป็นเบาะผ้านะคะ นุ่มมาก นั่งสบายมากค่ะ ใหญ่โตมากเลย พวงมาลัยนะคะเป็นทรงกลมนะคะ แล้วก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าด้วย ซึ่งจะหน่วงตามความเร็วของตัวรถค่ะ ถ้ารถไม่ได้ใช้ความเร็วพวงมาลัยจะเบามากเลยบังคับง่ายนะคะ จอดง่ายเลี้ยวง่ายมาก แต่เมื่อไหร่ที่รถใช้ความเร็วเยอะๆค่ะ พวงมาลัยก็จะหน่วงตามความเร็วของตัวรถ ที่พวงมาลัยมีปุ่มมัลติฟังก์ชันด้วยนะคะ ฝั่งขวามือก็จะบังคับในส่วนของหน้าจอด้านหน้า ฝั่งซ้ายมือจะบังคับในส่วนของจอตรงกลางนะคะ จอนี้เนี่ยก็เปลี่ยนมาให้แล้วเป็นจอขนาด แปด นิ้วนะคะ Multi Touch ซึ่งสามารถ touch screen ได้ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ ฟังเพลงจาก YouTube ก็ได้นะคะ รุ่นนี้เนี่ยมี Airbag มาให้คู่หน้า แล้วก็ยังมีระบบ Emergency นะคะ Assistance ซึ่งเป็นระบบช่วยโทรออกฉุกเฉิน ซึ่งระบบนี้เนี่ยจะทำงานต่อเมื่อเราเชื่อมต่อโทรศัพท์เราอะค่ะบลูทูธกับตัวรถ แล้วถุงลมนิรภัยทำงาน หรือระบบจ่ายน้ำมันตัดการทำงานนะคะ ตัวรถอะค่ะ ระบบ Emergency Assistance เนี่ยนะคะ จะโทรออกไปให้ที่ หนึ่งหกหกเก้า นะคะ เพื่อขอความช่วยเหลือฉุกเฉิน รถเราจะส่งพิกัดไปให้ และมีหน่วยแพทย์ฉุกเฉินมาช่วยเรานะคะ ข้างล่างเนี่ยจะมีช่อง ยู เอส บี ให้ สอง ช่อง ลำโพงมีทั้งหมด หก ตำแหน่งด้วยกันนะคะ แล้วก็ กระจกด้านข้างนะคะ ปรับไฟฟ้าด้วย เดี๋ยวเราลงไปดูที่ข้างล่างกันต่อเลยนะคะ บาย เป็นยังไงกันบ้างคะ กระบะ Ranger เนี่ยไม่ได้แกร่งแค่ภายนอกนะคะ ยังแกร่งมาจากภายในด้วยตามคอนเซปต์ของเขาก็คือ Ranger Life ค่ะ ถ้าใครสนใจรุ่นนี้นะคะสำหรับ Ford Ranger XL+ Sport เนี่ยราคาจำหน่ายนะคะจะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาท ซึ่งมีด้วยกัน สี่ สีด้วยกันนะคะ นี่ก็คือสีแดง สีขาว สีดำ แล้วก็สีบรอนซ์เงินค่ะ ทุกสีราคาเดียวกันหมดเลย ใครที่สนใจอยากได้แคมเปญดีๆนะคะ สามารถโทรติดต่อจิ๊บเข้ามาได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก หก สอง หก สี่ ห้า สี่ ค่ะ หรือว่าแอด ไอ ดี ไลน์ มาคุยกันก็ได้นะคะ สแกนผ่าน คิว อาร์ Code ค่ะ เดี๋ยวจิ๊บจะทิ้งเอาไว้ให้ ก่อนจากกันในวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้จิ๊บด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไป เดี๋ยวจะได้มาดูกันว่ารถคันไหนที่เราจะนำมารีวิวเป็นรถเดิมหรือว่ารถที่แต่งหล่อมาแล้วสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
เฮ้ย ปวดหัว